สวัสดีค่ะ ทนกระแสความฟินของเรื่องนี้ไม่ได้รักในความลับ ที่แทรกเรื่องราวที่เหมือนย้อนกลับไปดูตัวเองในอดีต ตามมาดูชีวิตรักของติงเซี่ยนกับโจซูเย่กันต่อค่ะ จากที่นางเอกคิดว่าพระเอกเรียนแย่กว่าเธอแล้วยังมากล้าสอนเธออีก แต่ความคิดที่คิดดังเกินไปทำให้เพื่อนๆในห้องได้ยินแล้วก็ขำกันยกห้อง ที่นางเอกกล้าว่าพระเอกที่เป็นถึงนักเรียนดีเด่นและเด็กคณิตโอลิมปิกว่าเรียนสู้เธอไม่ได้ พอนางเอกได้ยินที่หัวหน้าห้องบอกเธอก็แทบจะมุดโต๊ะหนี หัวหน้าให้นางเอกลุกไปเพราะตัวเองจะให้พระเอกติวเลขให้ นางเอกรีบออกจากห้องเรียนไปทันที เธอเดินไปหามุมสงบร้องไห้อยู่คนเดียว รุ่นพี่ที่สนิทกับนางเอกออกมาเห็นเข้าก็ตามเธอไปและนั่งอยู่ข้างๆเป็นเพื่อน ทั้งคู่นั่งเงียบๆกันอยู่สักพัก รุ่นพี่ก็พานางเอกไปที่ดาดฟ้าที่รับพักใจของเขา นางเอกเล่าปัญหาของเธอที่นับวันจะยิ่งรู้สึกว่าตามเพื่อนในห้องที่เป็นเด็กพื้นที่ไม่ทัน ความรู้สึกแบบนี้รุ่นพี่เองก็รู้ดี เพราะเขาก็ผ่านมาแล้ว แต่แค่เขาไม่มานั่งร้องไห้แบบเธอเท่านั้นเอง เพราะสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคยต้องปรับตัวทำให้เขาเรียนรู้ว่าโรงเรียนไม่ใช่แค่ที่เรียนหนังสือ ยังเป็นที่เรียนรู้เรื่องอื่นๆอีกมาก เขาคิดว่าไม่ว่าจะมาจากที่ไหนก็เป็นคนเหมือนกัน ถึงบางครั้งจะตามไม่ทันแต่ก็ต้องพยายามต่อไป ที่สำคัญก็คือเมื่อเรามาถึงที่นี่แล้วก็อย่ายอมแพ้ เมื่อนางเอกกลับเข้ามาในห้องอีกครั้งยังเห็นหัวหน้านั่งอยู่ที่โต๊ะของเธอนางเอกเสนอย้ายที่นั่งให้ แต่พระเอกกลับไม่พอใจ เขายื่นคำขาดถ้าเธอย้ายไปก็ไม่ต้องย้ายกลับมาอีก นางเอกไม่สนใจเธอย้ายไปนั่งที่หัวหน้าแทน ที่บ้านของนางเอกพ่อแม่กำลังปรึกษาเรื่องที่นางเอกดูเปลี่ยนไปไม่ใกล้ชิดกับพ่อแม่เหมือนเก่า จังหวะนั้นนางเอกที่กลับเข้ามาก็เดินตรงเข้าไปที่ห้องนอนไปเห็นน้องชายกำลังทำอะไรกับไดอารี่ของเธอนางเอกโกรธมากและยิ่งน้อยใจเมื่อเห็นแม่เข้าข้างน้องชายตัวดีนางเอกร้องไห้อย่างสุดจะทนเข้ามาร้องต่อในห้อง แต่เธอบอกกับตัวเองให้อดทนเอาไว้เธอจะไม่ร้องไห้ ว่าแล้วเธอก็ทำการบ้านไปสะอื้นไป ส่วนทางพระเอกที่กำลังทำหุ่นยนต์เป็นงานอดิเรกอยู่ แม่ก็เข้ามาฝากของไปให้นางเอก และให้เขาช่วยดูแลเธอด้วย เช้าวันต่อมาแม่สั่งให้น้องมาขอโทษพี่ ความเป็นคนใจอ่อนและใจดีทำให้นางเอกยอมยกโทษให้ เมื่อมาถึงโรงเรียนนางเอกมานั่งที่โต๊ะใหม่ ข้างๆเป็นเด็กเนิร์ดที่ดูขวางโลกชอบกล นางเอกทำอะไรไปก็ไม่ถูกใจเขาสักอย่าง แต่ยังดีที่มีเพื่อนใหม่อีกคนที่เข้ามาคุยกับเธอด้วย หลิวเสี่ยวเฟิง เสี่ยวเฟิงคิดว่านางเอกสนิทกับพระเอกมาก พระเอกถึงได้เอาของมาไว้ที่ใต้โต๊ะให้ พอนางเอกรู้ก็เอาไปคืนพระเอก เธอไม่ต้องการของของเขา ถึงเขาจะบอกว่าแม่เป็นคนฝากมาให้ก็ตาม เด็กเนิร์ดคนนั้นยังไล่นางเอกไปเหลาดินสอหลังห้อง พระเอกเห็นก็ทำเป็นไม่สนใจ ส่วนโจกับตาตีก็ได้แต่สงสารนางเอก ช่วงพักเบรกนางเอกกลับเข้ามาเห็นคนอื่นได้ชีทข้อสอบกัน แต่ไม่มีคนเก็บให้เธอนางเอกต้องไปขอครูถ่ายใหม่ที่ห้องพักครูม หก เธอเห็นมีนักเรียนเอาของมาให้ครูตามโต๊ะเพราะใกล้วันครู แต่โต๊ะพ่อของเธอกลับว่างเปล่า มีเพียงสมุดไดอารี่เล่มหนึ่งวางอยู่ เมื่อนางเอกเดินเข้าไปดูปรากฏว่าเป็นไดอารี่ที่พ่อเตรียมให้เธอ เป็นกำลังใจกับการเข้าเรียนที่ใหม่ ก็เหมือนกับพ่อที่เพิ่งย้ายมาทำงานที่นี่เหมือนกัน ทำให้เย็นนั้นนางเอกมารอกับพร้อมพ่อสองพ่อลูกเดินไปคุยไปพ่อแวะซื้อของโปรดที่นางเอกชอบนางเอกก็ให้ของขวัญเป็นกำลังใจให้พ่อในวันครูแน่นอนว่าพ่อนึกไม่ถึงที่ลูกสาวจะนึกถึงเขาด้วยพระเอกที่ตามมาก็ได้แต่หยุดมองสองพ่อลูกข้างหน้าที่เดินกันไปอย่างมีความสุข พระเอกมาถึงบ้านพร้อมๆกับพ่อของนางเอกและนางเอกมาเจอแม่ของพระเอกเข้าพอดีแม่ถามถึงขนมที่ฝากพระเอกไปให้นางเอกก็ได้แต่ตีเนียนว่ากินหมดแล้วพระเอกรู้ดีเหมือนที่นางเอกรู้ว่าความจริงเป็นยังไง แล้วอยู่ๆพ่อนางเอกก็เสนอให้พระเอกกับนางเอกไปกลับโรงเรียนพร้อมกันแม่พระเอกเห็นด้วยยังเสนอให้สลับกันทำอาหารเช้าอีกทำให้ทั้งสองคนพูดไม่ออกพระเอกได้แต่บอกว่าพวกเขาคุยกันถูกคอดีพระเอกก็ตีเนียนได้ดีไม่แพ้นางเอกเหมือนกันเช้าวันต่อมาพระเอกก็มารอนางเอกตามที่รับปากไว้พร้อมกับอาหารเช้าเป็นไข่ต้มนางเอกไม่อยากได้แล้วก็ไม่อยากเดินไปโรงเรียนพร้อมกับเขาด้วยเมื่อมาถึงโรงเรียนไข่ต้มฟองนั้นก็ยังเป็นปัญหาของนางเอกเสี่ยวเฟิงเห็นเข้าก็มาขอกินนางเอกรีบโยนให้ทันทีโดยไม่รู้ว่าพระเอกมองอยู่ข้างหลังจนกระทั่งเข้าเรียนครูให้นักเรียนทำข้อสอบไปก่อนจะไปประชุมโดยให้หัวหน้าเป็นคนจดชื่อคนคุยในห้องนางเอกทำทำอยู่ก็หันไปยืมสมุดโน้ตวิชาเลขจากเสี่ยวเฟิงเด็กเนิร์ดข้างๆก็เอาอีกแล้วฟ้องหัวหน้าห้องว่าเธอคุยจากนั้นมาชื่อของเธอกับเสี่ยวเฟิงก็ถูกเขียนขึ้นกระดานพอครูกลับเข้ามาพวกเธอก็โดนลงโทษให้ยืนหน้าห้องนางเอกได้แต่ยอมรับสภาพไปแถมยังโดนครูบ่นยาวอีกดีที่พระเอกมาช่วยไว้ด้วยการฟ้องครูว่าโจคุยโจก็ปวดลากเพื่อนคนอื่นให้โดนไปด้วยครูเลยให้ทุกคนไปทำเวรเป็นการลงโทษช่วงทำเวรเด็กเนิร์ดยังมาต่อว่านางเอกที่ทำให้เขาต้องมาเสียเวลาแบบนี้เสี่ยวเฟิงช่วยนางเอกเถียงกลับซาตีและโจก็เข้ามาช่วยยกเว้นพระเอกที่ยังทำเย็นชากับเธอเหมือนเดิมแต่เพราะวันนี้ทำให้นางเอกกับซาตีสนิทกันมากขึ้นวันนี้ครูประจำชั้นของนางเอกมาคุยกับพ่อนางเอกเรื่องที่นางเอกดูจะมีปัญหากับคนในห้องเรียนคืนนั้นพ่อเข้าไปคุยกับนางเอกแบบอ้อมๆให้เธอรู้จักสร้างมิตรภาพกับเพื่อนบ้างพ่อเอาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมาเปรียบเทียบแล้วแบบนี้ลูกจะเข้าใจได้ยังไงในเมื่อประเทศจีนเน้นให้ยืนหยัดด้วยตัวเองกุมโชคชะตาไว้ในมือพอหมดคำพูดได้แต่สั่งให้เอาขนมไปแจกเพื่อนเช้าวันต่อมาพ่อนางเอกมาเจอพระเอกแต่เช้าก็ฝากให้เขาช่วยดูแลนางเอกให้ด้วยเพราะดูช่วงนี้นางเอกไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่พระเอกก็ได้แต่รับปาก จนกระทั่งนางเอกลงมาทั้งคู่ไปโรงเรียนด้วยกันระหว่างทางนางเอกเกือบโดนรถเฉี่ยวอย่างดีที่พระเอกช่วยไว้ได้ทันโจที่ตามมาเห็นเข้าก็แซวทั้งคู่ที่ดูสนิทสนมกัน เช้านี้นางเอกขึ้นมากินขนมกับรุ่นพี่เพราะเธอไม่รู้จะเอาขนมไปให้ใครช่วงวิชาพละโจกับพระเอกสังเกตว่านางเอกกับซาตีสนิทกันมากขึ้นโจยังพูดแซวนางเอกไม่เลิกเพราะเขาชอบเรียกนางเอกว่าใหญ่ตัวประหลาด พระเอกให้โจง้อนางเอกแล้วเขาจะยอมเรื่องบาสให้พอโจง้อนางเอกก็ยอมยกโทษให้ง่ายๆแล้วก็เดินผ่านไปจังหวะนั้นเองก็มีบาสพุ่งตรงมาที่เธอพระเอกเห็นเข้าก็รับเอาไว้ได้ทำให้นางเอกเหมือนตกอยู่ในอ้อมกอดของเขาพอเธอได้สติก็รีบวิ่งหนีไปด้วยความอาย เมื่อกลับเข้ามาห้องเรียนนางเอกเอาช็อกโกแลตไปให้ซาตีรวมถึงคนอื่นๆด้วย พอพระเอกเข้ามานางเอกนึกถึงคำที่รุ่นพี่พูดว่าคบเพื่อนไปสักพักก็จะรู้ว่าแต่ละคนจะมีด้านที่ทำให้รู้สึกอบอุ่นอยู่ ทำให้นางเอกหยิบช็อกโกแลตให้พระเอกด้วย แต่หัวหน้าที่นั่งข้างๆพระเอกเห็นเข้าก็ห้ามไม่ให้กินขนมในห้อง พอโดนซาตีว่าเข้า หัวหน้าก็เริ่มพูดดูถูกว่าขนมเป็นเกรดต่ำไม่ควรค่าแก่การกิน แต่แล้วอยู่ๆพระเอกก็แกะช็อกโกแลตมากินให้เห็นตรงนั้นเลย วันนี้เป็นวันหยุดแม่ลืมไปรับน้องให้นางเอกไปรับแทน ปรากฏว่าน้องไปเล่นเกมหลังเลิกเรียน แถมดื้อกับนางเอกอีก ช่วงที่นางเอกกำลังจัดการน้องอยู่กลุ่มของพระเอกก็เดินเข้ามา พระเอกพูดลอยๆให้นางเอกย้ายกลับมานั่งที่เดิม นางเอกแปลกใจและไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น จนรู้จากหัวหน้าว่าพระเอกไปบอกเธอว่านางเอกเรียนไม่เก่ง เขาต้องช่วยติวให้ในฐานะหัวหน้าห้องควรจะสนับสนุน นางเอกได้ยินแล้วก็ไม่พอใจคิดจะต่อว่าพระเอก แต่เขาให้เธอเลือกจะนั่งกับเด็กเนิร์ดนั่นหรือจะย้ายกลับมา ว่าแล้วนางเอกก็ตามพวกเขาไปเล่นเกมด้วย โจชวนให้นางเอกมาแข่งกับเขา แต่นางเอกไม่กล้าเพราะเธอไม่เคยเล่น แต่ในเมื่อปฏิเสธไม่ได้เธอก็ต้องลอง แล้วเธอก็ทำให้คนอื่นประหลาดใจที่เล่นได้ดีและเอาชนะโจได้ด้วย นางเอกตามเพื่อนสาวไปคีบตุ๊กตาเล่น โจก็ลากพระเอกให้ตามมาแข่งกับนางเอกด้วย ทั้งคู่แข่งกันคีบตุ๊กตา ปรากฏว่าพระเอกคีบได้ทุกตัว ส่วนนางเอกไม่ได้เลยสักตัว ทำให้เธอโมโหรีบพาน้องกลับบ้านไป พอกลับมาบ้านนางเอกก็หาจังหวะขอมือถือจากแม่ เพราะเพื่อนจะโทรหาเธอแต่เธอไม่กล้าบอกเพื่อนว่าตัวเองไม่มีโทรศัพท์ แม่ไม่ให้เพราะดูไม่จำเป็น หลายคนคงเจอมาแบบนี้เหมือนกัน เช้าวันต่อมาพระเอกมายืนรอครูประจำชั้นหน้าโรงเรียน เขาขอครูให้ย้ายนางเอกมานั่งข้างเขาเหมือนเดิม ครูเตือนให้พระเอกห่วงเรื่องการเรียนก่อน พระเอกอ้างว่าทำเพื่อตอบแทนพ่อของนางเอกที่ติวหนังสือให้เขา จังหวะนั้นพ่อของนางเอกก็มาถึง และก็พูดตรงกับที่พระเอกพูดไป ทุกอย่างก็เลยเป็นไปตามแผน เมื่อพระเอกเดินเข้ามาในห้องเรียน เขาก็เรียกให้นางเอกย้ายโต๊ะกลับไป เมื่อนางเอกกลับมาที่โต๊ะ ตาตีก็หยิบตุ๊กตาตัวหนึ่งขึ้นมาให้ เป็นฝีมือของพระเอกที่หยิบมาให้เธอ พระเอกยังปากแข็ง เขาเห็นทุกคนมีก็เลยเผื่อมาให้นางเอกบ้างเท่านั้นเอง นางเอกบ่นงึมงำที่พระเอกทำเป็นหวานเสน่ห์ พระเอกก็เลยดึงกลับ นางเอกเข้าไปแย่ง ทั้งคู่แย่งกันไปแย่งกันมา จนทั้งหน้าและตัวเกือบจะชิดกันโดยไม่ทันตั้งตัว ทำให้ทั้งคู่ต่างก็เขินกันและกัน พระเอกเผลอมองนางเอกที่ยิ้มอย่างดีใจ เมื่อได้ตุ๊กตากลับมา มันเป็นตุ๊กตาไดโนเสาร์ก็จริง แต่ในเมื่อเธอเป็นเจ้าของ มันก็ต้องเป็นจระเข้อย่างที่เธอต้องการ และจากวันนี้ก็ทำให้นางเอกคิดว่าชีวิตม.ปลายที่แสนเศร้าของเธอก็กำลังจะเปลี่ยนไป วันนี้มีแจกคะแนนสอบย่อย นางเอกเห็นคะแนนวิชาเลขของตัวเองแล้วก็ปวดใจ ส่วนของพระเอกคะแนนสูงปรี๊ดไม่เปลี่ยนแปลง นางเอกได้แต่ทำใจอย่างเธอหวังแค่สอบติดมหาลัยเล็กๆก็พอแล้ว พระเอกเสนอตัวติวเลขให้ระดับเขาไม่ต้องเข้าเรียนก็เก่งกว่าเธออยู่ดี และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่พระเอกเริ่มติวให้กับนางเอก นางเอกเผลอจ้องหน้าที่ดูตั้งใจสอนของเขา ก่อนจะเล่าเรื่องที่เธอสอบเข้ามาที่นี่ เพราะมีรุ่นพี่คนหนึ่งเป็นไอดอล รุ่นพี่บอกเธอไว้ว่าเรื่องที่คนอื่นทำได้ตัวเธอเองก็ต้องทำได้ ถ้าทำไม่ได้แสดงว่ายังพยายามไม่พอ และเพราะเหตุนี้ทำให้นางเอกพยายามมากกว่าคนอื่น แต่พระเอกไม่เห็นด้วยเขาคิดว่าคนเราไม่ต่างกัน ที่นางเอกทำไม่ได้ก็เพราะใช้วิธีคิดที่ผิด เหมือนที่เขาเคยบอกไม่ต้องจดทุกอย่าง จดเฉพาะใจความที่สำคัญเท่านั้นก็พอ มาถึงจุดนี้นางเอกก็อ้อนให้พระเอกสอนเธอต่อ เย็นนั้นแม่มาเห็นสมุดโน้ตของนางเอกที่ดูจดน้อยกว่าเดิมก็ไม่ค่อยพอใจ จนนางเอกต้องบอกว่าพระเอกสอนมาแบบนี้แม่ถึงจะยอม เห็นแล้วก็จี๊ดมากอยากให้แม่มาเรียนเองจริงๆ และด้วยความที่นางเอกเป็นคนขี้อายไม่ค่อยกล้าเข้าร่วมกิจกรรมเท่าไหร่นัก แต่คราวนี้พ่อสนับสนุนให้เธอลองทำดู เช้าวันต่อมาความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกดูจะดีขึ้น ต่างคนต่างแลกเปลี่ยนอาหารเช้ากัน วันนี้นางเอกดูเหนื่อยๆเพราะนอนดึก พระเอกก็นอนดึกเหมือนกัน แต่เพราะเล่นเกม ความต่างของคนเก่งมันอยู่ตรงนี้ พระเอกเห็นนางเอกเดินช้าก็ว่าเธอเป็นหอยทาก แบกหนังสือมามากมายทั้งที่ไม่ได้ใช้ ว่าแล้วเขาก็ช่วยดึงกระเป๋าผ่อนแรงให้เธอจนมาถึงโรงเรียน จังหวะนั้นก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งลงมาจากรถ เข้ามาทักพระเอกอย่างคุ้นเคย เธอเป็นนักเรียนที่ลาป่วยไปนานคนนั้น หยางฉุนจือ เพราะความที่เธอหน้าตาดีใครๆเห็นก็เหลียวมอง รวมทั้งโจด้วยที่อยากไปนั่งข้างๆ ตาตีได้ยินเข้าก็โมโห ยิ่งโจพูดชมฉุนจือเท่าไหร่เธอก็ยิ่งไม่พอใจ จนโจต้องโยนเผือกร้อนให้พระเอก เพราะพระเอกสนิทกับฉุนจือตั้งแต่ม.ต้น นางเอกได้แต่เงี่ยหูฟังเก็บรายละเอียดต่อไป จนกระทั่งพักเที่ยงนางเอกกับซาตีแยกกับพระเอกไปกินข้าวด้วยกัน โจเรียกฉุนจือมานั่งด้วยทำให้ซาตีที่เห็นไม่พอใจ นางเอกรู้สึกว่าใครๆก็คงชอบผู้หญิงแบบฉุนจือ ซาตีปลอบใจนางเอกชมว่าเธอก็สวยเหมือนกัน ยิ่งตัดผมหน้าม้าก็ยิ่งน่ารัก แต่นางเอกไม่อยากให้แตะต้องหน้าผากเรียกทรัพย์ของเธอ จนกระทั่งเข้าเรียนวันนี้เป็นวันคัดเลือกคนดูแลแผนกกิจกรรมต่างๆของห้อง นางเอกเตรียมสมัครแผนกศิลปะ แต่ฉุนจือลุกขึ้นเสนอตัวซะก่อน ทำให้นางเอกไม่มีโอกาส เธอได้แต่มองฉุนจือที่พูดจาฉะฉานเป็นที่ชื่นชอบของทุกคน ช่วงที่ฉุนจือมาเก็บเอกสาร เธอเห็นภาพที่นางเอกวาดไข่ต้มหน้าคนที่ดูคุ้นตา เธอก็เลยชวนนางเอกให้มาช่วยวาดภาพลงกระดานดำ นางเอกคิดว่าพระเอกจะอิจฉาที่เธอได้ทำงานกับฉุนจือ แต่ดูเหมือนพระเอกจะไม่เข้าใจ ที่ห้องน้ำซาตีวาดฉุนจือให้นางเอกฟัง โดยไม่รู้ว่าคนที่กำลังนินทาอยู่ในห้องน้ำนั้นด้วย ข้ามวิชาพละนางเอกต้องอยู่วาดรูปบนห้อง ฉุนจือมานั่งที่โต๊ะพระเอก หยิบเครื่องเขียนของเขาออกมาใช้แบบคุ้นเคยดี นางเอกถึงคิดว่าความสัมพันธ์ของพระเอกกับฉุนจือไม่ธรรมดา จนกระทั่งพระเอกกับเพื่อนกลับเข้ามาที่ห้อง นางเอกที่กำลังยืนวาดรูปอยู่ หันมาเห็นพระเอกคุยอยู่กับฉุนจืออย่างสนิทสนมก็หงุดหงิด จังหวะนั้นซาตีกับโจทะเลาะกัน มาชนนางเอกเข้าเกือบล้ม ดีที่พระเอกยันตัวเธอเอาไว้ได้ทัน แต่ว่ายันซาหน้านางเอกติดกระดานจนเลอะชอล์กไปทั้งแถบ นางเอกหันไปจัดการพระเอกที่ทำให้เธอเป็นแบบนี้แล้วยังมาขำอีก เช้าวันต่อมาพระเอกมาถึงก็เห็นนางเอกนั่งท่องภาษาอังกฤษอย่างเอาจริงเอาจัง พอเห็นวิธีท่องของเธอเข้าเขาก็ขำเพราะมันไม่ถูกวิธี จนกระทั่งถึงคาบภาษาอังกฤษนางเอกก็โดนเรียกท่องจนได้พอทุกคนได้ยินสำเนียงของเธอก็หัวเราะกันใหญ่ทำให้นางเอกรู้สึกไม่ดีอีกแล้ว ยิ่งเห็นฉุนจือพูดภาษาอังกฤษแบบไฟแลบเธอก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าเหลือเกิน นางเอกขอความช่วยเหลือจากรุ่นพี่ขอยืมคู่มือภาษามาท่องนางเอกเล่าเรื่องของฉุนจือที่เก่งไปทุกอย่างและเพื่อนร่วมโต๊ะของเธอดูจะแคร์ผู้หญิงคนนี้มากรุ่นพี่พอจะจับได้ว่ามี something ถึงนางเอกจะปฏิเสธก็ตาม กว่านางเอกจะกลับเข้ามาในห้องเรียนพระเอกก็แก้ตัวกับครูให้แล้วว่านางเอกไปห้องน้ำพระเอกเตรียมโน้ตวิชาภาษาอังกฤษไปให้นางเอกเห็นแล้วก็ดีใจ พระเอกที่กำลังอารมณ์ดีพอเห็นหนังสือที่นางเอกได้มาจากรุ่นพี่สีหน้าก็เปลี่ยนทันที เรื่องนี้ได้ feel ย้อนไปตอนม.ปลายจริงๆบางคนคงนึกถึงเพื่อนข้างๆที่เคยแอบชอบคนนั้นอยู่เจอกัน อี พี หน้าสวัสดีค่ะ